ต้องการส่งต่อ iPhone ขายต่ออยากทำให้เครื่องเป็นเครื่องเปล่าทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ เมย์จากเพจ iPhone iOS Thailand นะคะ บางครั้งเราต้องการจะส่งต่อ iPhone ของเราไม่ว่าจะเป็นการขายหรือว่าการให้ผู้อื่นในครอบครัวใช้นะคะ เราต้องการล้างข้อมูลทั้งหมดให้เป็นเครื่องใหม่ไม่ให้ข้อมูลของเราเนี่ยหลุดหลงเหลือไปถึงผู้ใช้ท่านต่อไปนะคะไอ้คันที่เราจะมานั่งลบข้อมูลทีละอัน โอ้โห ไหนจะรูป ไหนจะเบอร์ข้อมูลต่างๆ แอปพลิเคชัน มันก็ยากเกินไปใช่ไหมคะ ไม่มีวิธีการง่ายๆค่ะ นั่นก็คือการลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดนะคะ อยู่ในการตั้งค่าของ iPhone เลย ให้เราใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยทีเดียว ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วิธีการลบข้อมูลทั้งหมดนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เข้าไปที่ทั่วไปนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ถ่ายโอนหรือ Reset iPhone ค่ะ เลือกลบข้อมูลเนื้อหาและการตั้งค่าทั้งหมดนะคะ ลบข้อมูล iPhone เครื่องนี้ใช่หรือไม่นะคะ ก็กดดำเนินการต่อค่ะ ให้ลบข้อมูลนะคะ ต้องใส่รหัส Apple ไอ ดี ค่ะ หลังจากนั้นก็กดปิดใช้นะคะ เลือกลบข้อมูล iPhone ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กลายเป็นเครื่องใหม่เลยนะคะ ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าเป็น iOS ตั้งแต่ สิบสี่ ลงไป กดดีๆนะคะ เลือกให้ถูกอัน จะต้องกดอันที่เขียนว่า Reset หรือลบข้อมูลเนื้อหาการตั้งค่าทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นการล้างเป็นเครื่องใหม่นะคะ แต่สำหรับ iOS สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย เขาจะแยกส่วน Reset กับส่วนลบข้อมูลออกจากกันแล้ว เพราะว่ามีหลายคนที่แบบกดพลาดแล้วทำให้ข้อมูลหายนะคะ ให้เรากดคำว่าลบข้อมูลและเนื้อหาการตั้งค่าทั้งหมดนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ คุณจะได้ iPhone เครื่องใหม่กริ๊บส่งต่อได้อย่างสบายใจแล้วค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมกด Favorite Page ไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกๆการอัปเดตค่ะ แล้วก็ iPhone iOS Thailand มี TikTok ด้วยนะคะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ